นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จะขอลาภหลวงปู่หลิวจะมหาเถรา สุวรรณมามา ระชะมามา เพชรมามา อาหาระมามา ขาทนียมามา โภชนียมามา สัพเพชนา พหูชนา สัพพบูชาภวันตุเม นชาลีติ อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ นะมะพะทะ นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ นะอุทกะ เมมะอะอุอะ